รายการถัดไปนะคะ เราจะมาดูแลตัวเองด้วย นิวทริไลท์ ดูแลสุขภาพแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยังไงนะคะสำหรับพี่ที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับนิวทริไลท์ของเรานะคะ ก็อดีตนะคะ พี่เขาก็เรียนจบพยาบาล เป็นพยาบาลมาก่อนนะคะ เคยรับราชการเป็นพยาบาลมาสิบปี แล้วก็เอ่อพี่เขาก็ได้ผันตัวเองเป็นมาทำธุรกิจส่วนตัวอ่าเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เรียกว่าธุรกิจใหญ่ในอุดรเลยนะคะเออแล้วไม่ธรรมดานะคะ โปรไฟล์พี่เขานะคะ ปัจจุบันนี้พี่เขาก็เรียนจบปริญญาโท เอ็ม บี เอ แล้วด้วยนะคะ ก็โอ้โห น่าสนใจมากๆนะคะ แค่โปรไฟล์นะคะ ก็ นะคะ ก็ขอเชิญนะคะ รับฟังเรื่อง นิวทริไลท์ ดูแลสุขภาพเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ จากนักธุรกิจ แอมเวย์ ระดับไพลินนะคะ พี่อ๋อยนะคะ เพชรมณีศรีกาญจนาค่ะ ขอเชิญพี่อ๋อยเลยค่ะ
ค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะพี่อ๋อย
ค่ะขอบคุณค่ะที่ คุณประสิทธิ์ให้โอกาสในวันนี้นะคะที่ ขออนุญาตเป็นว่าแบ่งปันเรื่องราวของพี่อ๋อยก็แล้วกันนะคะซึ่งหลายท่านก็น่าจะได้ยินได้ฟังมาแล้วนะคะพี่อ๋อยชื่อเพชรมณีศรีกาญจนานะคะขออนุญาตแชร์สกรีนนะคะ มองเห็นนะคะ <laughs> พี่อ๋อยเพชรมณีศรีกาญจนานะคะทำธุรกิจคู่กับคุณไพโรจน์ศรีกาญจนาค่ะ อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ก็ขอขอบคุณ upline นะคะคุณอ๋อยคุณเด่นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกต ผู้ที่ มอบโปรตีนป๋องนั้นให้เราตอนที่เราป่วยเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ลงพี่เต้ยนะคะผู้ที่คอยช่วยช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโค้ชให้นะคะแล้วก็ติดตามมาอย่างสม่ำเสมอนะคะแม้บ้านแม้ว่าบ้านพี่อ๋อยจะอยู่ไกลมากนะคะท่านก็ติดตามมาจนถึง อำเภอตัวอำเภอเล็กๆเลยนะคะ ถนนหนทางก็ไม่ค่อยดีนะคะพี่เต้ยนี่มุ่งมั่นมากนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่อูพี่หมอกอีกท่านหนึ่งนะคะครูผู้เปิดปัญญา ทุกครั้งที่พี่อ๋อยไปพบแพทย์ที่กรุงเทพ ได้มีโอกาส ได้เข้าไปเรียนรู้กับ พี่อูพี่หมอก ที่ใกล้ๆใกล้ๆบำรุงราษฎร์คือสุขุมวิทสิบเอ็ดใช่ไหมคะ ที่ ที่จัดประชุมงานรีมทุกครั้งพี่อ๋อยก็จะจัดเวลาไปเรียนรู้กับ พี่อูพี่หมอกทุกครั้งนะคะที่มีโอกาสก็นัดแพทย์ให้ตรงกับงานรีมของเราเสมอค่ะเพื่อเพื่อนำความรู้มาให้น้องๆและองค์กรที่อยู่ในต่างจังหวัดนะคะ พี่อ๋อยได้เข้ามา เนื่องจากมีปัญหาสุขภาพคือพี่อ๋อยป่วยเป็นมะเร็งเมื่อปีสองพันถ้วนนะคะแล้วก็ แล้วทานอะไรไม่ได้เลยพี่อ๋อยอาเจียนทุกห้านาทีนะคะชีวิตอยู่กับกระโถนตลอดเวลาตอนที่ admit นะคะแล้วยามะเร็งรังไข่นี่แรงมากนะคะพี่อ๋อยไปรักษาที่โรงพยาบาลรามา แล้วก็พอกลับมาบ้านมันก็อ้วกตลอดเวลา ก็นึกขึ้นได้ว่าเคยสมัครแอมเวย์แล้วก็เป็นสมาชิกหลายครั้งแล้วก็ เคยได้ทานโปรตีนแล้วก็ประทับใจ แต่ว่าก็หมดอายุไปอย่างนี้ตลอดนี้สมัครครั้งที่สี่เพื่อว่าที่จะขอหาซื้อโปรตีนทานเท่านั้นนะคะตอนที่เราทานอะไรไม่ได้เราต้องการอย่างน้อยอ้วกออกมันก็ยังจะมี มีสารอาหารเข้าไปในร่างกายของเราอย่างน้อยนะคะ แล้วก็พี่อ๋อยก็เริ่มดูแลตัวเองหลังเข้าคีโมนะคะเมื่อยี่สิบสองปีที่แล้ว ปีนี้เริ่มขึ้นปีที่ยี่สิบสามนะคะปีสองพันยี่สิบสาม พี่อ๋อยดูแลตัวเองช่วงเข้าคีโมก็คือทานโปรตีนก่อนแต่ก่อนก็มีโปรตีนแค่ผงเดียวนะคะ Active Cherry นี่เข้ามาทีหลัง ซึ่งพี่อ๋อยก็ออกจากโรงพยาบาลรามาแล้วก็ได้ไปศึกษาทางธรรมชาติบำบัดอาจารย์บรรจบอยู่อยู่ใกล้ๆรามานะคะเป็นอาจารย์ทางนั้นด้านธรรมชาติบำบัดอาจารย์ก็แนะนำในเรื่องของวิตามินซีนะคะ แล้วก็เออพี่อ๋อยก็เออใช่ ก็เลยได้ได้มาหาในนิวทริไลท์นะคะตอนนั้นของเราเป็นอ่าวิตามิน Active Cherry วิตามินซีที่มีเป็นผงผงแล้วมาผสมกับโปรตีนทานนะคะ พี่อ๋อยพยายามศึกษาหาความรู้ตลอดมานะคะแล้วก็ตอนหลังมาพี่อ๋อยก็ รอคอยนะคะนิวทริไลท์แอมเวย์นำเข้ามาตอนหลังก็จะมีโสมไซบีเรียผักผลไม้รวมเข้มข้นเลซิตินอี ไบโอซีพัทนี่เข้ามาทีหลังนะคะแล้วก็ Double X ซึ่งที่ที่พี่อ๋อยได้เลือกทานอาหารเสริมเหล่านี้ต่อมาก็คือก็คือหลังจากที่อเมนำเข้าพี่อ๋อยก็ได้ศึกษาจากโบชัวคือจะศึกษาก่อนนะคะแล้วก็แอมเวย์ก็ได้มีวิชาการเกี่ยวกับอนุมูลอิสระตอนนั้นท่านดรวินัยดาหลันพี่อ๋อยก็เข้าอบรม อยู่ที่อุดรอยู่ที่ขอนแก่นพี่อ๋อยก็มาด้วยที่ว่าอยากเรียนรู้แล้วก็ไม่อยากใช้ยาไปตลอดชีวิตนะคะ พี่อ๋อยก็ทานอาหารเสริมมาหลายยี่ห้อนะคะแต่ว่าพอมาศึกษานิวทริไลท์แล้วบังเอิญ นอกจากไปเรียนรู้กับแอมเวย์แล้วนะคะพี่ต้อยก็ได้มาที่ศรีบุญเรือง แล้วก็เราก็มีห้องเล็กๆที่เป็น center นะคะแล้วก็พี่ upline ก็ ได้นำสไลด์มาเปิดให้พวกเราดูนะคะทำให้ พี่อ๋อยหูตากว้างขึ้นมาเยอะเลยนะคะทำให้ทราบว่านิว ผลิตภัณฑ์แบรนด์ Nutrilite นะคะเป็น best of nature best of science ได้ยินคำนี้ตั้งแต่วันแรกแรกๆที่เราเข้ามาเรียนรู้เลยนะคะแล้วก็ นิวทริไลท์เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยอดขายอันดับหนึ่งของโลกนะคะที่ได้เรียนรู้มาก็คือแบบนี้ทำให้เรามั่นใจนะคะหลังจาก upline ได้มาข้อให้ข้อมูลนะคะ พอพอพี่อ๋อยทราบทราบอย่างนั้นแล้วนะคะพี่อ๋อยก็เลยเอ่อบังเอิญได้มีโอกาสได้ไปฟาร์มเท้าเล็กปี สองพันสิบสี่ เนื่องจากพอมีโปรแกรมนี้ขึ้นมาพี่อ๋อยยิ่งไฟยิ่งไฟที่จะอยากไปดูฟาร์มด้วยตาของตัวเองนะคะเพราะว่าพี่อ๋อยอยากมีชีวิตอยู่ให้นานที่สุดนะคะเพราะว่าอัตรารอดของพี่อ๋อยตอนแรกแพทย์ก็บอกว่าเออน้อยมากคือน้อยมากเท่าที่พี่อ๋อยเป็นเห็นคนที่เป็นมะเร็งรังไข่เหมือนพี่อ๋อยนะคะของพี่อ๋อยเป็นระดับหนึ่ง ระดับวันสี่เกือบขึ้นระดับที่สองแล้วก็แตก เพราะพี่อ๋อยอดทนมากแล้วก็เป็นก้อนขนาดสิบเซนแล้วก็แตกเข้ามาในช่องท้องนะคะซึ่งซึ่งปวดแล้วก็ทรมานมากเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นมะเร็งนะคะ มันทำให้พี่อ๋อยเนี่ยไฟอยากมีชีวิตอยู่นะคะเพราะเห็นน้องๆที่เป็นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นมะเร็งรังไข่หรือโดยเฉพาะมะเร็งรังไข่เป็นมะเร็งที่ดุที่สุดแล้วก็เห็นน้องๆเสียชีวิต ภายในสี่ปีถึงห้าปีเท่าที่เห็นกับตาตัวเองนะคะแล้วก็อยู่ในงานวิจัย นั้นพี่อ๋อยได้ถือตำรารามามาอ่านที่บ้านตำราของมะเร็งของสูตินรีเวชนะคะ ก็ก็ได้ศึกษาอัตรารอดนี้น้อยมากนะคะ ก็ พอมีโปรแกรมดีๆจากแอมเวย์นี่นะคะพี่อ๋อยไม่รอช้าเลยค่ะปรึกษาพี่เต้ยพี่นงพี่เต้ยพี่นงบอกว่าไปเลยไปไปดูไปดูให้เห็นกับตานะคะแล้วพี่อ๋อยก็ได้ไปจริงๆนะคะ ที่ฟาร์มเทาเล็กอเมริกาเหนือนะคะได้ไปดูฟาร์มการเก็บเกี่ยวตั้งแต่ ผลผลิตตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ดินเลยค่ะจนถึงเมล็ดจนถึงเป็น ให้ให้เราได้รับประทานเลยนะคะ ซึ่งประทับใจมากแล้วพี่อ๋อยเป็นพยาบาลอยู่ด้วยนะคะแล้วได้ตรวจค่าทางพันธุกรรมมาห้าค่าแล้วตอนนั้นพี่อ๋อยรักษากระดูกพรุนมาใหม่ๆนะคะแล้วพี่อ๋อยก็ล็อกคอใช้ soft collar ล็อกคอล็อกหลังไป ไปเลยไปดูฟาร์มนะคะแล้วก็มีไม้เท้าไปด้วยพี่อ๋อยไม่กลัวอะไรเลยนะคะเพราะว่าอยากรู้นะคะอยากเรียนรู้ แล้วก็พี่อ๋อยได้สไลด์หน้านี้มาจาก ที่ไปดูฟาร์มเท้าเล็กมันก็จะมี paper ให้เรานะคะ คือประสบการณ์ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ที่ดีมากแล้วเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่คือ อพอพี่อ๋อยไปดูแล้วก็คือมันเป็นเรื่องของความเชื่อถือในแบรนด์นิวทริไลท์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ เขาอยากให้เราเป็น brand ambassador ของนิวทริไลท์และเปิดโอกาสทางธุรกิจ ให้ผู้อื่นนะคะและโอกาสธุรกิจของเราที่ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เราได้ใช้ความรู้ที่ได้รับที่ไปดูงานในครั้งนี้นะคะได้แนะนำผู้คนแล้วก็ ช่วยสร้างธุรกิจของเรานะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ downline ในองค์กรแล้วก็น้องๆเนี่ย downline ตื่นเต้นมากเลยนะคะหลังจากที่บอยกลับจากฟาร์มเท้าเล็กนะคะ แล้วก็ เป็นแบบอย่างแห่งปรัชญา สุขภาพสมบูรณ์สูงสุดนะคะเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์อันนี้ก็คือที่พี่อ๋อยได้ได้ ได้รับประทานแล้วก็ได้ไปเรียนรู้มานะคะจากฟาร์มนิวทริไลท์นะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ที่คาเรนบอกนะคะ ที่ ในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะคะคานอาศัยอยู่ในชนบทของประเทศจีนและได้ค้นพบสิ่งสำคัญก็คือคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเกษตรกรรมจะมีสุขภาพดีกว่าคนที่อาศัยอยู่ในเมืองซึ่ง study ครั้งนี้นะคะ ทำให้มีความแตกต่างหลักของประชากรสองกลุ่มคือเรื่องอาหารนะคะแล้วก็ คนที่อยู่ในชุมชนเกษตรกรรมดำรงชีวิตอยู่ด้วยผักและผลไม้สดเป็นหลักนะคะแต่ กลุ่มที่สองก็คืออาหารของคนที่อาศัยอยู่ในเมืองคนเมืองนะคะประกอบด้วยอาหารที่ผ่านการปรุงแต่งมากกว่า นี่คือที่คาเรนบอกท่านได้ได้ได้ทำทำ study ไว้นะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปอยู่สองประการคือ ชนิดของอาหารที่คนเรารับประทาน มีผลต่อสุขภาพโดยรวมอย่างมาก และ ถ้าผักและผลไม้มีสารอาหารพิเศษที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด ย่อมต้องมีวิธีที่จะนำสารอาหารเหล่านั้นออกมานะคะนี่คือเรื่องราวของคารินบอกที่ได้ศึกษาเรื่อง เกี่ยวกับ ผักผลไม้เอาไว้นะคะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ปีนะคะที่พี่อ๋อยได้ใช้ การรักษาจากแพทย์แล้วพี่อ๋อยก็ทานนิวทริไลท์ควบคู่กันไปด้วยนะคะแล้วก็อยู่ข้างเตียงคนไข้พี่อ๋อยก็ให้อาจารย์หมอดูด้วยทุกครั้งว่าพี่อ๋อยทานอาหารเสริมนิวทริไลท์อะไรบ้างนะคะแล้วก็เอาให้ไปไปให้เภสัชกรดูนะคะถึงจำนวนมิลลิกรัมนะคะแล้วก็จากการที่พี่อ๋อยตัดมดลูกพี่อ๋อยผ่านมาประมาณ เป็นสิบกว่าปีนะคะ ช่วงนั้นพี่อ๋อยดูแลคุณพ่อแล้วดูแลอาม่า นะคะที่อาม่านอนติดเตียงอยู่สิบปีนะคะพี่อ๋อยขึ้นเวรด้วยใช้วิชาชีพที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะพี่อ๋อยไม่ได้ละเลยในการ ดูแลกระดูกคือ ทางรามาจ่ายมาไหมจ่ายมาโรงพยาบาลเอกชนก็จ่ายมา แต่ว่าตัวที่เป็นฟู่ๆพี่อ๋อยทานไม่ได้นะคะ พี่อ๋อย ลงเวรมาพี่อ๋อยก็เหนื่อยพี่อ๋อยก็นอนเนาะ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่พี่อ๋อยไม่ได้ทานแคนแมกดีเลยนะคะไม่ได้ทานแคลเซียมของอาจารย์หมอเลยนะคะเพราะว่าเหนื่อยจากการขึ้นเวรนะคะพี่อ๋อยก็ได้โรคมาก็คือโรคกระดูกพรุน พี่อ๋อยก็ได้มาศึกษาแล้วก็ใช้นิวทริไลท์ก็คือแคนแมกดีออสคิปเปอร์ออสคิปเปอร์นี่เข้ามาทีหลังหลังจากที่พี่อ๋อยไปฟาร์มเท้าเลยนะคะพี่อ๋อยอยากจะเล่าเรื่องออสคิปเปอร์อีกทีหนึ่งคือพี่อ๋อยประทับใจมากๆคือตอนที่ไปฟาร์มเท้าเล็กอ่ะ ค่าทางพันธุกรรมของพี่อ๋อยเขาก็เห็นว่า พี่อ๋อยกระดูกพรุนนะคะระดับซีเวียเลยนะคะ ขนาดพี่อ๋อย ให้ได้รับยากระดูกพรุนไปแล้วสามปีนะคะ ก่อนที่จะไปฟาร์มเท้าเล็กนะคะผลกระดูกพรุนมันก็ยังโชว์ในค่าของ ดี เอ็น เอ อยู่ พี่อ๋อยเล่าออสคิปเปอร์เรื่องหนึ่งพี่อ๋อยไปเจอที่ฟาร์ม คือนักวิทยาศาสตร์นำมานำมาเสนอนะคะแล้วสามารถซื้อกลับบ้านได้ พี่อ๋อยก็เลยบอกพี่รัตนาฝ่ายการตลาดบอกว่าพี่รัตนาเอาเอาเอาเข้ามาประเทศไทยเถอะ เออพี่อ๋อยคนหนึ่งแหละที่ต้องกิน <laughs> คือแล้วแล้วพี่อ๋อยก็สงสารคนแก่สงสารคุณพ่อคุณแม่พี่อ๋อยอยากให้ทุกคนทุกท่านได้กินนะคะเพราะว่า เพราะว่าพี่อ๋อยไอได้รับยา ชื่อทางการค้าว่าอาคาสตานะคะ ขนาดห้ามิลลิกรัมเข้าทางเส้นเลือดนะคะ ประเภทของยาคือบิสฟอสฟอเนตนะคะยาตัวนี้ค่ะ รักษากระดูกพรุนสามปีปีละครั้ง โดสหนึ่งสามหมื่นบาทพี่อ๋อยรักษาอยู่สามปีนะคะทำไมออสคิปเปอร์ถึงมีความสำคัญกับพี่อ๋อยเพราะพี่อ๋อยให้ยาตัวนี้ ปีหลังจากปีที่สามที่สี่เข้ามา กระดูกกระดูกพี่อ๋อย dead กระดูกฟันกรามพี่อ๋อย dead ทั้งสองข้างแล้วพี่อ๋อยปวดอย่างหนักหกเดือนก่อนที่เขากำลังจะ dead นะคะ อ่าแล้วฟันกรามทั้งสองข้างพี่อ๋อยต้องมารักษารากฟันต้องมา ทำครอบฟันพี่อ๋อยหมดเงินเกือบสองแสนบาทในในในผลข้างเคียงของของยาตัวนี้นะคะยารักษากระดูกพรุนเนี่ยค่ะ ซึ่ง ซึ่งอาหารเสริมพี่อ๋อยที่อยากจะแนะนำก็คือเพิ่มก็คือ Double X นะคะพี่อ๋อยไม่ได้โชว์ในนี้นะคะ Double X เพราะว่ามีสาร phytonutrient ทำไม เพราะว่ากระดูกกระดูกพรุนเนี่ยค่ะมันจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายของเรานะคะรวมทั้งในในตัวเนื้อกระดูกด้วยนะคะแล้วพี่อ๋อยอยากทานแนะนำโอเมก้าสามด้วยนะคะแล้วก็ออสคิปเปอร์แล้วก็เนเชอรัลบีแล้วพอเรากระดูกพรุนการผลิตเม็ดเลือดก็น้อยลงพี่อ๋อยก็เลือดจางอีกนะคะพี่อ๋อยก็ใช้สปิเนตอย่างนี้ค่ะคือพี่อ๋อยอยากให้ทุกคนทานมากๆเลยจริงๆค่ะ อ่าอ่านี่คือผลตรวจมวลกระดูกจากโรงพยาบาลนะคะที่เอ่อตัวต้น เอ่อ บี เอ็ม ดี L spine ก็คือตรงตรงบั้นเอวนะคะจาก แอล หนึ่ง ถึง แอล สี่ พี่อ๋อยติดลบ สามจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นโรคกระดูกพรุนขนาดซีเวียเลยนะคะ เอ่อเสี่ยงต่อการกระดูกหักล้มในห้องน้ำพี่อ๋อยเนี่ยก็จะเป็นแบบติดเตียงได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่อ๋อยก็รักษาด้วยยาแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราซึ่งหลังจากนั้นห้าปีต่อมานะคะ T-score ของพี่อ๋อยอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดหก แล้วก็ค่า บี เอ็ม ดี เป็นสีเขียวนะคะซึ่งปัจจุบันมวลกระดูกอยู่อยู่ในภาวะปกติพี่อ๋อยอยากจะเรียนทุกท่านว่าอาอาจารย์หมอบอกว่าถ้าหลังจากห้าปีปีที่หกพี่อ๋อยต้องทำ bone scan ทุกปีแล้วตอนนี้ห่างห่างทุกสองปีแล้วนะคะเพราะว่าปกติ แต่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นอีกเป็นกระดูกพรุนอีกอยู่ต้องมา รักษาได้ยารักษามวลกระดูกอีกโอ้ยพี่อ๋อยไม่เอาแล้วพี่อ๋อยเข็ดเพราะว่ามันทำให้ต่อไปรูปหน้าพี่อ๋อยอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะเนื่องจากมันมีผลต่อกระดูก เชิงกรานแล้วก็ฟันกรามนะคะ แล้วก็โรคต่อมาก็คือโรคภูมิแพ้ พี่อ๋อยรักษามาพี่อ๋อยแพ้อาหารและยามากขึ้นขนาดกินไข่มดแดงอยู่ดีๆยังผื่นขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวนี้นะคะยายาพี่อ๋อยแพ้ยาทุกกลุ่ม เหลือยาต้านการอักเสบยี่ห้อเดียวมอร์ฟีนเพทิดีน ฉีดเข้าเส้นพี่อ๋อยแพ้หมด เหลือแต่พาราบวกโคดีอีนเท่านั้นถ้าพี่อ๋อยปวดท้องมากๆหรือมีอาการแบบ attack อย่างรุนแรงนะคะเวลาเข้าโรงพยาบาลนี่อยากให้ทุกคนได้ทานจริงๆค่ะ พี่อ๋อยก็ต้องเป็นภูมิแพ้แล้วก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันซึ่ง แอมเวย์ก็จะมีสารอาหารเหล่านี้มานะคะแล้วหลังจากฉีดโควิดเข็มที่สองพี่อ๋อยก็ แพ้ผื่นขึ้นแล้วก็ไปวูบอยู่ที่ ไอ ซี ยู นอนไม่ตื่นอยู่สองวันนะคะ ตื่นขึ้นมาก็มีหัวใจเต้นผิดจังหวะพี่อ๋อยก็เอาโคอิคิวเทนกับน้ำมันปลากับกลุ่มดูแลหลอดเลือดหัวใจไปให้อาจารย์หมอหัวใจดูด้วยตอนนี้ก็รักษาอยู่ที่ขอนแก่นรามนะคะอาจารย์บอกว่าทานเลยอาหารเสริมของเราทานได้เลยนะคะแล้วก็เออเวลาเวลาไปที่ไป ไปคลินิกอาจารย์ทีไรเออมองขึ้นไป เออ มัน <laughs> ก็จะเขียนว่า กลุ่มหลอดเลือดหัวใจเออเรามาถึงจุดนี้ได้ไงนะคะมันไปแล้วนะคะไปถึงหัวใจแล้วแล้วก็หลังจากที่พี่อ๋อยรักษามาเรื่อยๆนะคะด้วยยาด้วยสเตียรอยด์อะไรต่างๆผลจากยาต่างๆทำให้พี่อ๋อยมีกระเพาะเรื้อรังรวมทั้งยากระดูกด้วยนะคะ ล่าสุดเอ่อ สามเดือนที่แล้วสามเดือนกว่าที่แล้วพี่อ๋อยเจอก้อนที่กระเพาะสิบก้อนแล้วก็ปวดท้องตลอดมานะคะแล้วพี่อ๋อยก็ขออาจารย์สองกล้องก็ อาจารย์ก็เจอก้อนเนื้ออยู่สิบก้อนนะคะดมยาสลบก็เพิ่งเอาออกมาเมื่อสามเดือนที่แล้ว ก็จริงๆพี่อ๋อยทานไฟเบอร์ไหมทานทานมาตลอดตลอดแล้วก็ปลูกผักทานเอง ได้เรียนแบบจากฟาร์มนิวทริไลท์มาแล้วค่ะแล้วก็ใช้ปุ๋ยของเรานะคะอยู่ข้างบ้านพี่อ๋อยไม่สร้างตึก สามห้องพี่อ๋อยขอ ขอ ครอบครัวปลูกผักทานเองเลยนะคะ เ เพราะว่าพี่อ๋อยไม่สามารถคือตายไปแล้วก็เอาเงินไปไม่ได้สักบาทหรอกค่ะ พี่อ๋อยก็เลยเอาเงินที่หามาได้เนี่ย ซื้ออาหารเสริมทานทุกตัวเลยค่ะเอ่อแล้วด้วยด้วยที่ภารกิจพี่อ๋อยค่อนข้างเยอะแล้วก็พี่อ๋อยก็ต้องอยู่หน้าคอมตลอดเวลาแล้วเข้าคีโมมาพี่อ๋อยก็มีเส้นเลือดในตาแตกแล้วใช้เงินรักษาตาก็ไม่น้อยนะคะ เอ่อแล้วก็ด้วยที่ทำต้องทำบัญชีด้วยต้องปิดงบด้วยต้องทำอะไรหลายอย่าง รับลูกค้าหน้าร้านด้วยนะคะก็ใช้ เกี่ยวกับตัวสมองนะคะวันไหนล้ามากก็อัดเนเชอรัลบีเข้าไปเยอะๆนะคะแล้วก็มีอาการใบทองด้วยนอนไม่ค่อยหลับผิวแห้งหมองคล้ำเดี๋ยวก็กลุ่มนี้เรียนได้ได้เรียนปรึกษาอาจารย์หมอดักเหมือนกันนะคะก็กลุ่มพิมพ์โรส กลุ่มเหล่านี้นะคะ ทู บี วี ที โปรไบโอติก ดับเบิลยู โอ้ดีใจมากสินค้าแต่ละตัวเข้ามาแล้วก็พี่อ๋อยมีภาวะน้ำหนักเกินด้วยนะคะแล้วก็ไปเจอก้อนที่ก้อนที่เต้านมนะคะพี่หนงพี่เต้ยก็เลยแนะนำให้เข้าคอร์ส six week พอเข้าคอร์ส six week มา ก็ before ห้าสิบหกจุดห้า after ก็ สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลช่วงแรกอาจารย์บอกว่า ไม่แน่ใจว่าก้อนนี้คือก้อนอะไร อาจารย์ก็บอกว่าเออน่าจะเป็นก้อนเนื้อที่หัวนมด้านซ้ายนะคะอาจารย์หมอที่บำรุงราษฎร์เฝ้าระวังพี่อ๋อยอยู่สามปี หลังจากพี่อ๋อยลดน้ำหนักลงนะคะ ก้อนนั้นอาจารย์บอกว่าอู้ดีใจมากไม่ใช่ก้อนเนื้อละเป็นแฟตคือเขาลดลงพี่อ๋อยก็ดีใจแล้วสามปีเลยนะคะอาจารย์ต้องนัดทุกหกเดือนพี่อ๋อยต้องเป็นไปทำเมมโมแกรมทุกหกเดือนแล้วตรวจตับไตไส้พุงตลอดแล้วอาจารย์มาทุกระบบเลยค่ะทั้งอาจารย์ช่องท้องด้วยอ่ะแล้วก็ได้ผลก็คือค่าไขมันต่างๆลดลงกล้ามเนื้อก็เพิ่มขึ้นสุขภาพดีขึ้นนี่คือผลตรวจเมมโมแกรมจากจากเอกอุดรและก็บำรุงราษฎร์นะคะขนาดสาม คูณเก้ามิลลิเมตรที่เต้านมด้านซ้ายนะคะที่หัวนมปัจจุบันนะคะไม่พบก้อนที่เต้านมเพราะว่าแฟตก็ลดลงหลังจากพี่อ๋อยรู้ละว่าเป็นไขมันก็ลดน้ำหนักลงอีกเนี่ยก็จะเข้าคอร์ส ซิกวีอีกครั้งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่า ซี เอ หนึ่งสองห้า ค่ามะเร็งพี่อ๋อยปกติ อาจารย์หมอก็จะตรวจมะเร็งความเสี่ยงมะเร็งคือคือคือมะเร็งลำไส้ด้วย แล้วค่าฮอร์โมนต่างๆ อยู่ในภาวะที่ปกติค่ะตอนนี้ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือพี่อ๋อยก็จะพกเฮอร์บัลมิกไปตลอดเวลานะคะ ซึ่งความรู้นี่ได้จากอาจารย์หมอดัก แล้วก็ผู้นำทุกท่านที่แบ่งปันในซูมนะคะ พี่อ๋อยทำซูมไม่เป็นนะคะ แต่ว่าขอบคุณน้องโป้งนะคะ ที่ช่วยสอนในการ share screen ในครั้งนี้ รูปต่างๆที่เอามาให้ดูก็คือรูปจากโรงพยาบาลทั้งนั้นนะคะ พี่อ๋อยก็พกไปโรงพยาบาลด้วย ตอนนี้นิวทริไลท์คือส่วนหนึ่งของชีวิตพี่อ๋อยที่ขาดไม่ได้ เพราะช่วยเรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พี่อ๋อยสามารถทำงานได้ ทั้งวันนะคะ ช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือสังคมนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือ downline ถ้าป่วยถ้าไม่ไหวจริงๆ พี่อ๋อยก็ไป admit ให้แพทย์ดูแลรักษา นี่คือกระเป๋าอาหารเสริมที่พี่อ๋อยพกติดตัวไปโรงพยาบาลแล้วให้อาจารย์หมอดูนะคะ แล้วพี่อ๋อยก็ตั้งที่ขอบเตียงเพราะว่าถ้าเราทานอะไรไม่ได้คำตอบที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือนิวทริไลท์ค่ะ แล้วก็ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้พี่อ๋อยแบ่งปันวันนี้นะคะ พี่อ๋อยอยากจะบอกท้ายนี้ว่าชีวิตของเราดำรงอยู่ด้วยการต่อสู้ ไม่สำเร็จก็ล้มเหลว แต่พี่อ๋อยไม่เลือกที่จะล้มเหลว ถ้าล้มเหลวพี่อ๋อยก็จะผ่านมันไปนะคะ ให้เป็นบทเรียน แล้วก็พี่อ๋อยจะไม่ท้อ แล้วก็ยินดีหรือไม่ก็เจ็บปวด แค่นั้นเอง ไปโรงพยาบาลถามว่าน้องจิ้มที่แขน เส้นเลือดพี่อ๋อยก็หายไปหมดแล้วถามว่าเจ็บปวดไหม มีโอกาสติดเชื้อจากเข็มไหมมีนะคะ พี่อ๋อยแทบร้องไห้ทุกครั้งที่น้องมาแทงแขนหาเส้นก็ไม่มีนะคะล่าสุดอาจารย์หมอก็แทงเอาเส้นที่คอนะคะ เพราะว่ามันไม่มีจริงๆนะคะ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ หลายคนที่กำลังท้ออยู่นะคะ หลายคนที่คิดว่าตัวเองอยู่บนหนทางที่ยากลำบากในชีวิต เจอโควิดเจออะไรมานะคะ เราเหนื่อยแต่เราก็ต้องลุกขึ้นสู้ใหม่นะคะ ไม่สิ้นหวัง เรารู้เราก็ยังพี่อ๋อย มักชอบที่จะสร้างกำลังใจให้ตัวเองเสมอ ก็ขอให้น้องๆหรือทุกคนทุกท่านที่อยู่ในซูมนี้มีกำลังใจ ต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงจากนิวทริไลท์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่อ๋อยมากๆเลยนะคะ สุดยอดหญิงเหล็กของพวกเราเลยนะคะโหเป็นแบบอย่างนะคะ
ตรงไหนล่ะยิ้มตรงไหน
วันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงเราเชื่อว่าทุกคนเอ่ออยากให้ทุกคนนะคะกด เก้าเก้าเก้า นะคะ ส่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ๋อยหน่อยค่ะโอ้โหวันนี้พี่อ๋อยเล่าจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ประสบการณ์จริงนะคะ วันนี้เขาบอกว่าถ้าเราไม่กินอาหารเป็นยานะคะ ในที่สุดเราก็ต้องมากินยาเป็นอาหารใช่ไหมคะโหวันนี้ ยี่สิบสามปีตั้งแต่พี่อ๋อยเจอมะเร็งใช่ไหมคะ สุดยอดมากๆเลยวันนี้ติ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นพยาบาลเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็รู้เหมือนกันว่ามะเร็งรังไข่มันก็แบบ ทำให้คนเสียชีวิตไปมากมายแต่วันนี้ค่ะพอพี่อ๋อยมีมีทีมมีอาหารเสริม แล้วก็พี่อ๋อยก็แบบสู้มากๆเลยวันนี้ค่ะกำลังใจสำคัญจริงๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่อ๋อยด้วยนะคะ เชื่อว่ารับรองหลังจากนี้พี่อ๋อยจะสุขภาพดีขึ้นแข็งแรง